กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการวิถีที่2ครับคุณส้ม
ค่ะ
นะซึ่งการเกษตรแบบไร่หมุนเวียนนี้เนี่ยนะฮะเป็นการเกษตรแบบตัดฟันโค่นเผาที่มีการอนุรักษ์ทรัพยากรอันได้แก่ดินน้ำและป่าไม้มากที่สุด ในพื้นที่ที่มีความลาดชัน การเกษตรแบบนี้เนี่ยทำให้ชุมชนของกะเหรี่ยงเนี่ยอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
อืม
ไม่มีการอพยพโยกย้าย กะเหรี่ยงบางหมู่บ้านเนี่ยตั้งชุมชนมานานกว่า200ปีนะคุณผู้ชม นะ เมื่อเข้าสู่หมู่บ้านกะเหรี่ยงแม้จะตั้งถิ่นฐานกันมานานแล้วจะเห็นป่าอยู่รอบหมู่บ้าน เพราะกะเหรี่ยงเนี่ยไม่นิยมตัดต้นไม้จนเตียน แม้ข้างๆบ้านออกไปเล็กน้อยเนี่ยก็จะปล่อยให้ต้นไม้ทิ้งไว้ตามธรรมชาติไม่ฟันหรือปราบต้นไม้จนเตียน นะฮะ
ค่ะ
ทั้งกระทั่งการทำไร่ข้าวเนี่ยก็จะฟันเฉพาะต้นไม้เล็กๆทิ้ง ฟันต้นไม้เล็กทิ้งนะส่วนต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็จะเพียงแบบเหมือนกับลิดกิ่งก้านมันออกนะเพื่อไม่ให้มันบังเงาต้นข้าว
อ๋อค่ะ
ไม่ให้มันบังแดดเท่านั้นเอง ในปีต่อๆมา จะปล่อยให้พื้นดินได้พักตัวต้นไม้ทั้งใหญ่เล็กก็จะขึ้นเจริญเป็นป่าได้อีกเหมือนเดิม
อืม
แล้วป่าเนี่ย เขาถามว่าแล้วป่าหายไปไหน นะก็อันนี้ก็ไม่รู้ นะก็มันก็ไม่รู้ว่ามันแต่ไม่ใช่เขาบอกว่าอย่างนี้คือจากหลักใจความคือ
อืม
ป่าที่หายไปเนี่ยมันไม่ใช่ฝีมือกะเหรี่ยง
อืม
ไม่ใช่เพราะว่ากะเหรี่ยงไปถางป่าทำไร่หมุนเวียนไม่ใช่
ค่ะ
นะแต่มันหายไปไหนเนี่ยไม่รู้
อืม
นะเขตทุ่งใหญ่และห้วยขาแข้งมรดกทางธรรมชาติที่สำคัญของโลกก็คือผลงานการรักษาและอนุรักษ์ของกะเหรี่ยงมาหลายร้อยปีแล้วนะ
อ๋อค่ะ
นะไม่ใช่ว่ากะเหรี่ยงเขาไม่ทำให้ป่าไม้หายนะ
อืม
ไม่ใช่นะฮะเพราะวิธีการทำไร่หมุนเวียนของเขาคือเขาตัดแต่ต้นเล็กๆไอ้ต้นใหญ่เขาปล่อยไว้นะฮะปล่อยตามธรรมชาติเขาแค่แบบเหมือนก็ไปแต่งตัดกิ่งแต่งกิ่งนะไม่ให้มันบังเงาแดด
ค่ะ อืม อ๋อ อืม อืมค่ะ
พืชผลทางการเกษตรของเขา
ค่ะ
เพราะว่าพืชผลทางการเกษตรมันต้องใช้แสงแดด ช่วยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณส้มจะรับแดดเท่าไหร่ไหมตอนนี้
ไม่ค่ะ
ไม่นะ
ค่ะ
ตาหวานอีกแล้วนะฮะคุณส้มฮะ
<chuckles>
ตาเริ่มหวานอีกแล้ว อ่ะฝากกันไว้เท่านี้ นะฮะคุณธันวาเหมือนเล่าให้คุณธันวาฟังกับลูกค้าคุณธันวานะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวเขาได้คอมเมนต์มาอีกไง
อืม <chuckles> ค่ะ
เราก็พูดชื่อเขาออกรายการบ้าง
ค่ะ
นะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ นะในช่วงต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ